สบายดีจ้พจะ,นนะพี่น้องตอนนองอ่อจากคลิลปก,บบออกอ่อนเน,ะน,น,น,นาะพี่น้องข้างหน้าก็มยังบ่หมี่จากกัลหละชัดชิโลไปกระป๋กนุ่นคือเก่าใช้กระป๋านุ่นเทนชิลบอ้ะเทนนี่จนไม้ใช่โอ้ยสับปะรดคากลีเน่เทนพี่น้อง กิปน so ี ó, ้ก็ห้าเลาะจับจิล่อด้วยเฉพาะพี่น้องเอ้ยบ่ฮู้สิได้จกโตเลาะลุ่นไปนำกันสนางกะบ่ดนสินบ่ินฟังซื่ันอ่ะน้ำบ่ทันถ่วมบ่ทางน่ะถ่วมแล้วกำลังกำลังกำลังน้ำกำลัง ใช่ใช่เห็นบับ่เห็นไปอาหลดนเี่ดท่เน่เดี๋ยวตัวหนเออใน n หน้ามาสะกระโดดเนาะท่นแม่นทมโดนนี่นกะ มีอยู่ได้ว้ายมีมัดน,น,น่ะแล้วเอาตะกี้ลอยแล้วว้า,า,า,าวยโอ้โอโยเย็นเย็นเย็น <c oughs> จีนเอาอยุอุ้ยอ้ยจีนาไปไวปุบไได้ันเดนอะไรจีโรนะอันเด่นั่นนะั่นนั่นั่นนั่นเกดแล้วนั่นละเฮ้ยเด้นเนันเห็นนี่ละตนนึงพีน,น้องอ้ยเถงกบเงเขียดไหมเขียดกับจีโรจับอยู่น้ำกัน ันพี่น้องจิโรน้ำถ่วงเพิ่นเพลสิอยู่แบบนี้แหละเกียน,นง่อยอยูใไม้ <c ười> วนนนไปทางหนึ่งฉลางสิไปทางห่ง,าาง,ง,งพี่น้องอเขาจัดจิโร รถมาทางนี้เด้อไปได้โบไปไปไดส้สัมเฮ้ยหกจิโรอ่อยู่ในสิเขาไปเอาเบลได้บันฉันนั่งสิเขาไปเอาอยู่ใส่พี่น้องูจิโรอ่อในผูกฉันมาหกแทวนหมดเข้าไปเลยพี่น้องนั่งสิหมดเข้าไปพี่น้องเพื่อภาพรูปภาพที่สวยงามเราต้องไปให้ถึง ให้พี่น้องจิโลเจ้านางตัวเดียวหน,นึ่งฉันนางหมดหนามเข้ามาอึ๊บให้แล้วเออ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 เย,ดดย,ดดยด็ดีเย็ดีเย็ดดีค่อยค่อยเจ็บนี่ฉัน INDISTINCT นางได้จิรอสองตัวแล้วพี่น้องวายหลอยออกไปคือเก่าโอุๆๆๆอ้ยเออเออเออเจ็บได้สองตัว ไปทางนี้ได้ยุนิดูหกใช้ได้เห็นอะไเหหกว่ะเนี่ยได้บนนนไปวนไปก่อนทางน้ำออกให้สันงพางอมเอาจับน้ำออกด้อหันลนางไปก่อนแบบนี้โอ้โหโอ้ยครบครบไหมอันนี้แมงเต่าหลอกขาบ หนามกน้งท่านเดทอดๆดอนนี่นะพอกันดันด,นดน้นเขามาดอนกลางนาำคิดว่นนาน้ำถั่วแล้วพอดอนนี่นะเคยมานทนะีน้อยถั่วแต่ในแข้มหัวยนี่แหละฮะบัง Oh, một mấy khóc, khúc, xếp đi. đi đi đi, tôi đèn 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 Voilà. ยืนย mm ุกเสียงคนห้องฟังนะพี่้องเ้ยใคร โอ้ยได้อีกแล้วพี่น้องอันนี้กระปุกโอ้ยมันไปชี็ไปโก็ชี้ได้หอดซาวหรอบ่ต้นอ่ะเออได้หอดอยู่บ้วเออมาโนนได้หอดหรอบ่มาโนนนี่ประมาณปะไดงงหอดซาตัวสั่ม สาวตัวล0ยยี่สิบตีงง่น้องทางแม่งเงาเล่นเลยใช่ไม่บบเจอกระเดงโอ้ยเอ้ยนี่แม่งเงาไลยพ่อพังนั่นเราสาวบ่ <c oughs> มงงาเลยครับ <c oughs> สามคน จะได้เ <g ül> <c oughs> no ัาอะไรเติมทางไหนสีหาอ้ยน้ำก็หัวน้ำไม่ชอบบึงก้อนน้ำไม้พี่น้องคุณนะเสียงเขียดกระห้องเพราะเขียดพี่น้องอ่อนแอดอ่อนแอดอยู่ ออกไปทางไหนบ่วนนห์เฮ้ยีควมไปฟังนะบ่คนไลยอยู่บ่ไปกระยะ่าหาฟังนี่แหละน้ามบลึกบ่วนนน้า่บ่วมหัวบอสแน่ใจนะแน่ใจนะมบัวมหัวอุ้ย ยังจับในรังเจ้านกจีนายบ่มาเก็บเอาจีนได้นี่รังนี่เอาเอา้โหหูออกไปทาง ถ้าแมลนท่วมดอนตัวนี้ในกกกระถินเก่าเสียงนกเสียงนู้นมันท่วงอย่างเจ๊เจ๊เจ๊เท่วงเจ้ามาจับจิหลอดนี่ยนะมันกินนู้น่างนีหรืองูอยู่เทิงไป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 มี่ยังกับมีเด็กน้ำเล็กพี่น้องน้ำเลิกนี่บึงความพยายามของชาวนางพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ชาวนางในได้พี่น้องเลย ว่าส้านางที่ได้คลิปมันโันดึงเขาเน่สิไปแล้วมันหกบวชทั้งน่ะบว่าีามมาไ่ได้คลิปหนึงนน่งบวธรรมดาได้พี่น้องลุยหน้าลุยต้มกินพยุงบ่ชธรรมดาได้พี่น้องเอ้ย ก็กดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ทาานางใดุ้กพี่น้องทาานางถึงน้ำหลังเบาโนนพอได้ดึงได้จองคุณบ่ได้ซ้ำไปทางนั้นหุ่นยุ่งกินพี่น้องเยยุ่งกินก็ข้าม่ปวิหทองมาบ้าแล้วพี่น้องเยมาโนนเก็บยังบันเตรียมได้ไหมแมงจีชอนแมงสโอน bỏ đi ừ. nữa mất đây chắc tô là mắc bừng này hãy à, biết đâu bừng này chỉ nó đây chắc tô hửm tao โอ้ได oh, ้ประมาณ20โตนี่แหละพี่น้องนั่นเองฮอดอยู่บ่โอ๊ยบ่ฮอดซ่ําดอกประมาณ10กว่าโตไดประมาณ10กว่าโตพี่น้องเอ้ยจิรอเฮาก็มาบ่แม่นมาพี่น้องแน่บ่เห็นเด้อบนนบนนดึกจิรอมาบ่เห็นซเด้บ่แม่นบ่มานพี่น้องเอ้ยน้บ่ลาย น้ำบดเน๊ะหน้ำบดถั่วม,มองเงินจิโรอ่อยู่ฮะนะมันก็เลยบดได้ขั้นว่าน้าถั่วไล่ถั่วเบิร์ดมองโนนแถวนี้นะได้พี่น้องเออจิโร่นะไลยอยู่ดอกแต่ว่าอันนี้น้าบดท่านได้ถั่วก็เลยบดได้ไล่บดได้ผุนหละสะ้านางกัสีถาจนกว่าน้าสิลดผุนหละพี่น้องก็ถามันบกขึ้นอีกกระถาน้าขึ้นอีกก็สีห้าจับอีก แต่ฐานะบกข้นกระถานามลดพละแ้่ก็สิได้มือแต่คลิปนี้ชานางกระสีจบคลิปเพียงสำานี้แล้วพี่น้องจังไรก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ชานางในเด้อพี่น้องเอ้ยให้ชาวนางเหตดคลิปต่อไปฝากติดตามวัดคลิปหนาสานางสีลงคลิปยังให้พี่น้องเบิ่งเนาะพี่น้องฝากกดติดตามกดไลค์ให้ชานางในเด้อพี่น้องเด้อสบายดี